หนึ่งหมื่นบาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตท่านไม่มีสิทธิ์เนื่องจากท่านเป็นคนบาปตรวจสอบสถานะ
เออเออ คือกับช่องแมวฟ้าเหมือนเดิมตอนนี้แมวฟ้าเริ่มโหดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแอปมันรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนบาป
ไม่หมดความอดทนแล้ว
มันเอาเกณฑ์ไหนมาวัดว่ากูเป็นคนบาปวะไอแอปนี่มัน error ไปแล้วอันที่จริงเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยผมไม่ได้กับเขาเลยอะทำไมผมไม่ได้วะกูชักจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะมือที่เขาถือเป็นลูกโม่แต่เขาจะใส่ magazine สิ่งที่ผู้หญิงทำฉันเป็นหลานสาวของคุณนะ
เฮ้ย เริ่มใหม่หมดเลย
ว้ายจริงเหรอ
สิ่งที่ผู้ชายทำกูขอแนะนำให้มึงอยู่ห่างต้นแอปเปิลไว้ซะนะแล้วไปนอนใต้ต้นทุเรียนแทนโอเคได้เพื่อนเดี๋ยวกูไปนอนใต้ต้นทุเรียนเรียบร้อยครับวิทยาศาสตร์จะไม่เกิดขึ้นเมื่อคุณเผลอโหลด
มานี่ นี่กูอยู่นี่ มานี่
Minecraft จีนมาเล่น จ้าอีจ้าอี creeper มาแล้วจ้า ไม่จริงใช่ไหมนี่มันจุดจบของวากันดาชัดๆ creeper ขี่ผึ้งมันไม่ต่างอะไรกับโดนติดระเบิดเลยนะผมทำเป็นวางแผนสิ่งที่จะทำในวันนี้ทั้งที่รู้ว่าสุดท้ายก็มานอนขี้เกียจทั้งวันอยู่ดี
เออ เอ อ
ใช่วันนี้กูว่าจะซักผ้าล้างจานดูหนังฟังเพลงเล่นกับหมาเล่นกับแมวแต่กูไม่ได้ทำมากูนอนขี้เกียจดีกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็วันจันทร์แล้ววางแผนไว้ได้ดีดีไม่ได้ทำอะไรสักอย่างครับนอนอย่างเดียววิธีถ่ายรูปหมาสวยๆทำยังไงนี่เลยเอาอาหารหมามาล่อหนีบใส่กับโทรศัพท์แล้วหมาของคุณก็จะอยู่นิ่งๆเพราะจ้องอาหารอยู่คุณก็จะได้ถ่ายรูปอย่างสวยงามเฮ้ยเป็นไอเดียที่ดีว่ะและถ้าถ่ายรูปกับเสือนะครับคุณก็แค่ถือโทรศัพท์ให้นิ่งๆเพราะว่าอาหารที่ใช้ล่อก็คือตัวคุณนั่นเองจิบกายแล้วมากินอาหารเย็นกันครับพี่น้อง
เออ อืม
เย็นจริงๆครับเย็นเป็นก้อนเลยการทักทายของคนปกติฮัลโหลสวัสดีการทักทายของคนที่ฉลาด
เอานั่นไง
Hi วันนี้วันนี้การทักทายของอัจฉริยะยักคิ้วใส่กันการทักทายของซูเปอร์อัจฉริยะคือพยักหน้าใส่กันไงล่ะคุณก็รู้ดีว่าการพยักหน้าสื่อสารได้ทั่วโลกยกเว้นอินเดียนะเขาส่ายหัวแทนเพื่อนคุณถามว่าเคยรู้สึกแบบหาทางออกไม่เจอปะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมึงเคยเป็นปะเคยเป็นดิทางออกอยู่ไหนวะกูเข้ามาขุดแร่ตั้งนานกูไม่รู้ว่ากูลงมาจากไหนทางออกอยู่ไหนช่วยกูด้วยวิธีแก้ปัญหาออกจากเมืองใน Minecraft ง่ายๆครับขุดดิ่งขึ้นไปแต่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอลาวานะคุณจะแต่งงานกับผมไหม
ไม่ยอมข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมย่า
นี่คือแหวนแต่งงานของผมโอ้ฉันแต่งค่ะฉันแต่งค่ะแต่งพรุ่งนี้เลยค่ะแหวนใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็แต่งฮะผมที่นั่งคิดอะไรเพลินๆแล้วหลุดยิ้มออกมาเฮ้ยไอ้นี่มันก็ตลกดีเหมือนกันนะเนี่ยคนรอบข้างผมไปหมดแล้วสมองสมองมันสงสัยมันโดนตัวดีดมาแน่ๆเลยวันนี้ความคิดคนปกติกดออกเกมความคิดอัจฉริยะกดกากบาทเพื่อออกเกมความคิดของซุปเปอร์อัจฉริยะ
อื ม ไม่เอาละอาวุธ มานี่กูจะใช้ไฟยิน
Alternate เอฟ สี่ ความคิดของพระบิดากด Task Manager แล้ว End Tag ความคิดของคนเพิ่งซื้อคอมมาใหม่กด ที เอ็น ที หนึ่งล้านลูกในเกม Minecraft ใช่มึงเตรียมซื้อคอมใหม่อีกเครื่องได้เลยผู้หญิงในเกม
มานี่
สวัสดีค่ะ
คนในทีม สวัสดีครับสวยครับผมแบบสวยปากครับเนี่ย ไม่หายครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาแน่นอนนะครับ
เฮ้ยไปเงียบหน่อยเด้เงียบหน่อยเด้
ผู้หญิงในเกม
เฮ้ยผู้ชายมันเป็นบ้าไปกันหมดแล้วเลยวะเนี่ย
ผู้ผลิตมองเห็นว่าควรใส่ลูกเต๋าอีกลูกหนึ่งเข้าไปในลูกเต๋าเพราะถ้าลูกเต๋าลูกนั้นแตกคุณก็จะได้ลูกเต๋าใหม่ทันทีความรู้สึกของผู้บริโภค
มาเยอะ
โอ้ผู้ผลิตเห็นใจผู้บริโภคจริงๆมันช่างมหัศจรรย์เหลือเกินหมูเด้งจะไม่ทน
มานี่เลยขอสักคำมานี่กูบอกเลยว่ากูจะกินขามึงวันนี้แหละ
เวลาผมเห็นหมูเด้งผมไม่เห็นเป็นฮิปโปนะผมเห็นเป็นเอ่อ
ดูคีย์บอร์ดดูด้วย
ขาหมูที่ข้าวขาหมูโฆษณาเกมในโทรศัพท์ปุ่มติดตั้งเป็นปุ่มใหญ่เห็นได้ชัดเจนปุ่มปิดโฆษณาเฮ้ยกูจะซ่อนอยู่ที่นี่กูไม่ให้มึงเห็นหรอกมึงจะกดปิดกูไม่ได้มึงต้องดูโฆษณาให้จบใช่ครับโฆษณาในโทรศัพท์มักจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย status ของสกอยสมัยนี้
นี่นะ กูถ่ายคลิปอยู่
มีผัวแล้วค่ะโดนผัวในมาเรียบร้อยแล้วค่ะรักผัวคนเดียวพ่อของลูกในอนาคตผู้ชายห้ามทักนะคะ
เออเออ เออ เออ ไม่ยอม
ถ้ามึงจะบอกละเอียดขนาดนี้นะทำไมมึงไม่บอกว่ากันวันไหนเลยล่ะคนปกติเชื่อว่าโลกกลมคนอัจฉริยะเชื่อว่าโลกแบน
พอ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 เดี๋ยวตาย